สวัสดีพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็คนไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เอาแป๊บหนึ่งขออนุญาต ยื่น บัตรเสือกก่อนตอนนี้ผมจะเสือกเรื่อง ที่เกี่ยวกับข่าวในประเทศไทย โอเคเข้าเรื่องเลยเมื่อ 3-4 วันก่อนผมได้ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่อง การทะเลาะวิวาทการทำร้ายกันบนท้องถนน สาเหตุมันมาจากการ ขับรถปาดหน้าแล้วก็บีบแตรไล่กันเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมือง มันเป็นเรื่องของคนสองคนผู้ชายสองคนคนหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์ลีย์เดวิสัน อาชีพเขาเป็นเชฟทำอาหาร แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็น คนขับแกร็บ เป็นรถ SUV ก็ขับมานี่ก็เกิดการปาดหน้ากันอย่างไรไม่ทราบเพราะว่ามันยังไม่ได้มีหลักฐานเป็นวิดีโอมาให้ดูชัดๆเท่าที่เห็นก็มีพลเมืองดีแล้วก็รถที่ผ่านไปเขาถ่ายไว้ช่วงที่กำลังต่อสู้กันตอนนี้ คือมัน เท่าที่ดูจากข่าวเขาบอกว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์คนที่ขับฮาร์เลย์เนี่ยคือเขาเหมือนเขาขับมาปาดรถ SUV รถ Grab เนี่ยแล้วเขาก็ ทางรถ Grab เนี่ยก็คงจะบีบแตร บีบแตรแต่รู้สึกว่าจะกดแตรยาวไปหน่อย แล้วก็ เท่าที่ฟังจากคำให้การของคนที่ก่อเหตุนะ คือเขาบอกว่าคันที่ บีบแตรเนี่ยรถ SUV เนี่ยรถ SUV คันนี้บีบแตรเหมือนก็บีบยาวอ่ะบีบแบบแป้นแม่นบีบอย่างเงี้ยเลยอ่ะแล้วก็มันเขาก็รู้สึกมันไม่พอใจอ่ะว่าเหมือนบีบเหมือนด่ากันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจอดรถลงมาส่วนคันแกร็บก็จอดลงมาเหมือนกันก็ลงมาข้างคุยกันแต่ดูแล้วมันไม่น่าจะได้คุยกันเพราะสักพักก็คงก็ สักพักก็สาวหมัดใส่กันเลยอ่ะ สาวหมัดใส่กันตามคลิปที่มีคนเขาถ่ายไว้สาวหมัดใส่กันก็ต่อยกันไปมาต่อยกันไปมาไอ้คนขับฮาร์เลย์มันสู้ไม่ได้ มันก็ล้มลงไปนอนนั่งลงไปอ่ะ ไอ้คนที่ขับแกร็บนี่ก็อันนี้ก็โห จ้วงแบบไม่ยั้งเลยอ่ะ สาวหมัดใส่ไม่ยั้งเลย จนสู้ไม่ได้อ่ะแต่จะฟุบไปอยู่แล้วแล้วก็สักพักหยุดแล้วก็ไอ้คนที่เขาถูกต่อยไอ้คนขับฮาร์เลย์นี่ก็ ลุกขึ้นมาก็เอามีดแทงเข้าไปที่คอ แทงเข้าไปที่คอของคนที่ขับแกร็บ พอแทงเสร็จก็ตัวเองก็ขี่รถหนีไปเลยส่วนคนขับแกร็บก็เลือดไหลก็นอนรอคนมาช่วยก็โทรศัพท์ไปหาแม่ แม่ก็ได้ยินเสียงลูกว่าอ๋อผมถูกแทง ดูเหอะ เรื่องก็มันไม่เป็นเรื่องเลยนะก็มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาทะเลาะกันเอาเป็นเอาตายเลย ผมมีลิงก์นะเป็นลิงก์ข่าวเก่าเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูข่าวนี้เพราะว่าทุกวันนี้ข่าวมันเยอะอะ ข่าวมันเยอะมากเลยบางคนอาจจะไม่ได้ดูข่าวนี้เลยยังไม่รู้ ก็ ก็ไปลองไปตามข่าวดูได้จากข่าวจากสำนักข่าวผมทำลิงก์ไว้แล้ว นะครับ ก็อันนี้คือเรื่องคดีก็คือง่ายเขาก็แจ้งความแจ้งอะไรกันแหละทั้งส่วนของฝั่งผู้เสียหายที่ถูกแทง แต่ผมฟังที่เขาสัมภาษณ์นักข่าวสัมภาษณ์เขาบอกว่าน่าจะหมอเขาแจ้งว่าน่าจะ ไม่เหมือนเดิมอาจจะพิการครึ่งซีกเพราะว่าแทงบริเวณคอมันถูกเส้นประสาทเส้นอะไรที่คอนี่เนี่ย ก็ไม่น่าจะใช้การร่างกายได้เหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันหดหู่นะ เห็นก็บอกว่าเป็นเสาหลักของบ้านเสาหลักของครอบครัวอะไรด้วยเนี่ย ผมก็เข้าใจแหละ คลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับสั้นๆแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบเข้านอนพอดีว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ไอเรื่องคดีเรื่องข่าวก็ไปตามดูแล้วก็โอเคตอนนี้ผมจะพูดเรื่องชีวิตจริง การขับรถของคนทุกๆวันนี้โดยเฉพาะในประเทศไทย นะมันก็ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะหลายๆที่แล้วตัวผมเองก็ประสบเหตุ แบบนั้นมาเคยเห็นมาแล้วก็ตัวเองก็ประสบเหตุแบบนั้นด้วยแต่ว่าเรายับยั้งชั่งใจได้คือมันไม่คุ้มเลยอ่ะกับการที่เรา ไปทะเลาะวิวาทกันไปเอาเรื่องเอาราวกันบนท้องถนนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยสมมุติว่าวันนี้ผมจะต้องเดินทางไปเพื่อธุระอะไรสักอย่างที่สำคัญมากหรือจะไปทำงานเนี่ยแต่บังเอิญว่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งอาจจะมีคนปาดหน้าผม ใช่ไหมมันอาจจะไม่พอใจอันนี้ผมเข้าใจได้ แต่อยากจะพูดว่า เราลืมไปหรือเปล่าว่าตอนที่เราออกจากบ้านมาเนี่ยความตั้งใจของเราเรากำลังจะทำอะไรเราไม่ได้ตั้งใจออกจากบ้านมาเพื่อมีเรื่องหรือว่าวิวาทกับใครถูกไหม มันไม่ใช่เรื่องดี เนี่ยอย่างกรณีข่าวที่นำเสนอเนี่ย คือไอ้คนขับแกร็บเนี่ยก็ขับแกร็บไม่รู้ว่าไปรับคนหรือส่งคนหรือยังไม่รู้นะแต่ขับมาแทนที่ว่าขับรถมาเสร็จแล้วมัน จบงานจบอะไรก็จะได้กลับบ้านกลับช่องไปอยู่กับครอบครัวใช่ไหม ไปกินข้าวไปนอนพักผ่อนไปอะไร มันน่าจะเป็นแบบนั้น ไปใช้เวลากับครอบครัวดีกว่ากลับกลายเป็นว่ามาเจอรถ คู่กรณีปาดหน้าแล้วก็บีบแตร ผมเข้าใจนะว่าเขาคงไม่พอใจเขาอาจจะขับรถมาแล้วเหนื่อยแล้วก็บีบกดแตรแต่ผมไม่ได้เราเองก็พวกเราก็ไม่ได้ยินนะว่าเขากดยังไงกดยาวไหมหรือว่ากดแช่แบบกดปีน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 แบบกดอย่างเงี้ย ผมเข้าใจได้ว่าต่างคนก็ต่างมีอารมณ์แต่การกระทำแบบนั้นนะมันเหมือนกับการ เพิ่มเขาเรียกอะไรอะเพิ่มดีกรีอะเพิ่มความเดือดให้มันมากขึ้นนะไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์คนขี่ฮาร์เลย์มามันก็อาจจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วหรืออาจจะ หงุดหงิดอะไรอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า ขี่มาแล้วมาเจอแบบนี้เขาอีกแล้วก็นี่พอนั่นเสร็จก็รู้สึกว่าตัวเองถูกด่า ใช่ไหมก็ไม่พอใจก็ลงมาก็ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนก็ต่างคิดว่าเราเอาอยู่แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกท่านนะไม่ได้พูดถึง2คนนี้พูดกับทุกๆคนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็คนที่กดติดตาม มันไม่คุ้มเลยอ่ะ มันไม่คุ้มเลยกับการที่ถ้าเราต้องการที่จะลงไปที่จะไปคุยกันเนี้ย มันต้องสังหรณ์ไว้ก่อนแล้วว่ามันไม่ได้คุยกันแน่ ถูกไหมคนขับแกร็บตัวมันเองมันก็ต้องรู้นะคนเรามันก็ต้องรู้ว่าตัวเองมีของไหมมีอะไรไหมถ้าตัวเองลงไปมือเปล่าแล้วจะลงไปคุยกับอีกคนหนึ่งซึ่งอารมณ์ขุ่นเคืองขนาดนั้นเรามองเห็นเราจะรู้ ถ้าเราไม่หลอกตัวเองแล้วเราต้องรู้ว่าเขาไม่พอใจเราแน่แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราต่อยสู้เขาได้ มันก็จะลงไปอะแต่ถามว่าแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่เป็นคู่กรณีคุณเขาไม่มีอาวุธดีว่าเขาอาจจะมีมีดเขาอาจจะมีอย่างอื่นหรือเขาอาจจะมีปืนหรืออะไร ต่อให้คนขับหรือว่าต่อให้คนขับรถแกร็บมีอาวุธลงไปก็ตามแต่ซึ่งการลงไปแบบนั้นแล้วพูดง่ายต่อสู้กันเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือน มันวิวาทอ่ะมันทะเลาะวิวาทเลยมันเป็นอย่างนั้นไปอ่ะบังเอิญว่าคนขับแกร็บนี่ถูกแทงเฉยๆหรอก ก็เลย รู้สึกว่ามันก็น่าเห็นใจนะเขาถูกแทงกับอาการปางตายอ่ะอาการสาหัสอ่ะแต่อันที่จริงแล้วนะถ้าเลือกได้นะผมไม่อยากถ้าเป็นผมผมจะไม่ลงไป ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไม่ลงไป คุณก็นั่งอยู่ในรถและอีกอย่างหนึ่งรถมันยังไม่ได้ชนกันมันยังไม่ได้มีเหตุอะไรมันยังไม่ได้มีเลยแค่รถมันอาจจะปาดหน้ากันและอาจจะมีความเสี่ยงที่จะชนแต่มันยังไม่ได้ชน ถูกไหม มันยังไม่ได้ชนน่ะ เพราะว่าพอยังไม่ได้ชนมันก็ยังไม่ได้มีความสูญเสียใดๆเพราะฉะนั้นในเมื่อยังไม่มีความสูญเสียใดๆถ้าเป็นผมผมจะปล่อยผ่านมันไปแล้วผมจะขับรถเลยไปผมจะไม่เอาเรื่องรถฮาร์เลย์คันนั้นผมจะไม่เอาเรื่องเขา ส่วนรถฮาร์เลย์ถ้าผมขี่ฮาร์เลย์อยู่ แล้วมีคนมาบีบแตรไล่ผม ถ้าผมรู้ว่าผมปาดหน้าเขาจริงหรือว่าอะไรก็ตาม หรือผมอาจจะทำไม่ผิดไม่ได้ทำผิดอะไรก็ตาม สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะ ปล่อยผ่านไป ผมจะไม่ อะไรอ่ะผมจะไม่พยายามที่จะปะทะด้วย นอกเสียจากว่าเขากำลังจะมาคุกคามถึงเนื้อถึงโตที่ว่าถึงร่างกายผมกำลังจะทำร้ายร่างกายผมอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าหากว่าต่างคนต่างอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าผมไม่เอาอ่ะ ผมคิดว่า ผมน่าจะเอาเวลาไปใช้ทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วก็กลับไปเจอครอบครัวเจอคนที่รักเราที่เขากำลังรอเราอยู่ที่บ้านจะดีกว่า มันไม่คุ้มเลยอ่ะแล้วอันนี้ไม่ใช่กรณีแรกนะที่เห็นเนี่ย ผมติดตามข่าวดูผมดูข่าวทุกวัน ผมเห็นข่าวที่อยู่ในเมืองไทยก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือตีกันบ้างมีเรื่องกันยิงกันบ้างอะไรกันบ้างบนเนี่ยเรื่องบนถนนแท้ๆเลยคือคุณทั้งสองคนคุณเองก็ไม่รู้จักกันมาก่อนอยู่ดีๆมาเจอกัน มาเอากันจน มาตีกันมาเอาเรื่องกันจน เกือบตายเนี่ยมันใช่เหรอถูกไหม วันนี้คุณพกมีดมาคุณแทงเขาได้แต่วันอื่นนะคุณไปเจอคนอื่นคุณอาจจะโดนยิ่งกว่าที่คุณแทงเขาก็ได้ ถูกไหม ผมไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดนะนี่ผมไม่รู้ว่าใครจะถูกใครจะผิดไปว่ากันที่ศาล ไปว่ากันที่ศาลมันจะเป็นการสมัครใจวิวาทอันดับแรกก่อนหรือ จะเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่าหรือว่าจะโดนพยายามฆ่าอะไรอันนี้ไม่รู้ได้จะต้องไป ดูทางหลักฐานพยานหลักฐานแล้วก็ดูทางตำรวจด้วยว่าเขาจะแจ้งยังไง จะรับแจ้งลักษณะยังไงแล้วก็ญาติพี่น้องเขาจะแจ้งข้อหาอะไรให้ตำรวจแจ้งข้อหาอะไรก็ว่ากันไปตามหลักตามพยานหลักฐาน นั่นแหละก็คลิปนี้ไม่มียาวมากแล้วก็จะพูดเพราะว่าผม ดูข่าวแบบนี้บ่อยมากไอ้คดีไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาบนท้องถนนนะขับรถปาดหน้ากันบางคนก็พกปืนมาก็เอาปืนยิงกันเลยบางคนปืนก็ไม่มีปืนหรอกเป็นปืนปลอมพกบีบีกันมา ทำท่าชักปืนจะไปขู่เขาบังเอิญว่าไปเจอไอ้คนอีกคันนึงมันมีปืนจริงอยู่มันเห็นว่าไอ้นี่ชักปืนออกมามันก็ชักปืนยิงสวนมาก็ตายไปอันนี้ข่าวก็เคยดูอยู่มีข่าวอยู่เคยดูอยู่ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่เคยดูเคยเห็นมา ก็เป็นรถที่มาที่ขับกันมาเป็นรถกระบะที่มากันหลายๆคนน่ะนั่งกันมาไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนแล้วเป็นคนในครอบครัวแต่ว่านั่งกันมาซึ่งเขาก็ห้าม รถบรรทุกอ่ะคันใหญ่มาก็เหมือนกับจะไปเบียดกันไปปาดไปเบียดกันไปเบียดกันมา โถตัวเองขับรถคันเล็กกว่าไอ้นั่นรถเขาใหญ่กว่ามันเบียดมันก็สู้รถบรรทุกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะเบียดกันไปเบียดกันมาทางคนในรถก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าไม่ฟังอ่ะเอาแต่อารมณ์ตัวเองไปที่ตั้งมุทะลุไปก็สุดท้ายนั่นแหละรถแหกลงข้างทางไปอ่ะม้วนลงไปเลยโดนเขาเบียดอ่ะ คิดว่าคุ้มไหม ข่าวนั้นผมไม่ได้ตามนะไม่รู้ว่ามีใครรอดหรือว่ามีใครบาดเจ็บหรือว่าตายหรือเปล่าเห็นไหมว่าแค่อารมณ์บนท้องถนนแค่ชั่วเวลาหนึ่งอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยนะ คุณคิดว่าคุ้มไหมล่ะกับการที่คุณจะไปเอาศักดิ์ศรีบนท้องถนนนะคุณชนะ ก็ไม่มีดีอะไรหรอกไม่มีรางวัลอะไรให้คุณอย่างเหตุการณ์นี้อย่างเหตุการณ์ที่ Grab กับรถฮาร์เลย์ที่ขับปาดหน้ากันแล้วบีบแตรใส่กันนะโอเคคุณขับ Grab ไอ้คนขับ Grab ก็ต่อยใช่ไหมต่อยเขาต่อยเขาไอ้คนนี้สู้ไอ้คนขับฮาร์เลย์มันสู้ไม่ได้มันก็นั่งต่อยจนนั่งแล้วอ่ะ แต่ถามว่าแล้วมันคุ้มไหมอ่ะคุณชนะก็จริงเอาสักพักไอ้นั่นเอามีดมาแทงคุณนี่คุณก็ไม่ได้ชนะถ้าต่างคนมันก็ต่างลุกเข้าหากันต่างต่อสู้กันอ่ะ ใช่ไหม ถ้าถามว่า พอตอนนี้พอญาติพี่น้องผมเข้าใจเขานะว่าความสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าคนในครอบครัวเขาก็โดนกระทำแบบนี้จนอาจจะเรียกได้ว่าเกือบจะพิการเนี่ย ใช้ร่างกายได้แค่ครึ่งเดียวเพราะเห็นเขาบอกปรึกษากับหมอแล้วหมอเขาก็ว่าออกลงความเห็นว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าให้ทำใจไว้อาจจะกลับไม่เหมือนเดิมอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมให้ทำใจไว้นี่ไงคือต่อให้คุณเป็นฝ่ายถูกก็เถอะคุณไปแจ้งความแล้วก็เรื่องไปถึงศาล ขึ้นศาลไปอะไรไปตัดสินว่าไอ้คนที่เอามีดมาแทงคนของคุณน่ะ ว่าเป็นคนผิดต้องถูกลงโทษ ถูกนู่นนี่นั่นถูกอาจจะถูกจำคุกหรือว่าถูกพิพากษาอย่างไรก็ตาม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือโอเคเขาอาจจะต้องติดคุกหรือว่าเขาอาจจะอุทธรณ์หรือว่าเขาอาจจะอะไรแต่มันไม่ได้สำคัญเท่ากับชีวิตของคุณน่ะ ชีวิตของคุณถ้าหากว่าคุณต้องพิการไปตลอดชีวิตคุณต้องอยู่กับสิ่งนี้ไปอ่ะกับร่างกายที่เป็นคนพิการไปตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะตายคุณลองคิดดูสิ มันคุ้มไหม กับการโอเคคุณอาจจะชนะคดีก็ได้คุณเป็นฝ่ายถูกแล้วไงอ่ะ แต่คุณเสียร่างกายคุณไปนะสังขารร่างกายคุณเนี่ยซึ่งมีความสำคัญมากคือชีวิตของคุณนะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยคุณคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าล่ะกับการที่คุณเปิดประตูลงไปแลกกับเขา ที่บนถนนนะ แล้วก็ไอ้คนนึงก็ไอ้ คนที่แทงเขานี่ก็เหมือนกันไอ้คนนี้ถ้าแทงเขา แล้วมันคุ้มไหม ทำงานการคุณก็ทำงานดีเห็นว่าเป็นเชฟเป็นทำครัวเป็นเชฟอ่ะ ทำอาหาร ทำงานดีแล้วก็ซื้อรถฮาร์เลย์เดวิสันขับได้เนี่ยน่าจะเป็นถ้าผมจำรุ่นไม่ผิดน่าจะเป็น ถ้าไม่ใช่ไดนาโลก็ ไดนาซูเปอร์ไกลด์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนแต่เป็นตระกูลไดนา เท่าที่เห็นเนี่ย แล้วก็ต้องมีสตังค์อ่ะต้องมีสตางค์พอสมควรเพราะฉะนั้นรายได้ก็คงจะค่อนข้างดีนี่ก็คือตัดอันดับอนาคตของตัวเองไปเลยเพราะว่าได้ยินเสียงแตรแล้วเกิดอารมณ์ขึ้นแล้วก็ เนี่ยก็ไม่ยับยั้งชั่งใจกันแล้วก็จอดลงไปแล้วก็ คือบวกกันเลยอ่ะใช่ไหมมันมีแต่เสียกับเสียไม่มีอะไรดีเลยเนาะ ก็ฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะว่าผมเองก็ขับรถในกรุงเทพแล้วก็ขับรถเวลากลับไปก็ขับในกรุงเทพแล้วขับต่างจังหวัดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยซึ่งผมไม่ไปราวีเอาเรื่องด้วยนอกจากว่าเราจะถูกกระทำจริงๆถึงตัวแล้วเขาจะมาเอาเรื่องเราโดยที่ไม่ไร้เหตุผลเลยอันนั้นต้องต่อสู้อันนั้นผมเข้าใจได้ แต่ถ้าหากว่าอยู่ในรถดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็แค่ปาดหน้าปาดอะไรกันแล้วก็แบบแทรกเข้าสมมติเราขับรถมาแล้วจะมีคนแทรกเข้ามาแล้ว ถามว่าผมจะให้เข้าไหมถ้าคันเดียวผมก็ให้เข้าแต่ถ้าแบบแซงซ้ายมาแล้วยาวเป็นแพผมก็ไม่ให้เข้าอ่ะเพราะถ้าผมให้เข้าไอ้คันหลังผมมันก็บีบแตรไล่ผมเหมือนกันว่าขับรถในไทยมันยากเพราะว่า คือพูดง่ายๆว่าหลายๆคนหลายๆคนนะหลายๆคนนะ มารยาทมันไม่มีมารยาทบนท้องถนนมันต่ำมันแย่มันไม่มี สังคมมันถึงเป็นแบบนี้ คนไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย เราอยู่ในช่องทางของเราเนี่ยแต่เรากลับถูกเบียดที่จะให้ต้องเปลี่ยนย้ายช่องทางไปเพราะว่ามีคนเพื่อที่จะแซงซ้ายขึ้นมาเพื่อจะมาเบียดเข้าเวลาออกต่างจังหวัดเงี้ยผมเห็นเป็นประจำ ใครที่กระทำอยู่ถ้าหากว่าคิดคุณ ถ้าหากว่าคิดว่าผมกำลังด่าคุณแล้วผมขอโทษคุณด้วยผมไม่รู้ว่าคุณทำหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆมันเป็นการกระทำที่มันไม่ได้ดีไหลทางอีกอย่างเรื่องไหลทางไหลทางไม่ได้มีไว้ให้รถวิ่ง ไม่ได้มีไว้ให้รถวิ่ง เขาให้วิ่งแค่อยู่ในเส้นเท่านั้นอันนั้นเนี่ยลักษณะรถคือรถที่เสียหรือว่าแบบรถฉุกเฉินอะไรนะคือจะลงไปข้างๆเพราะฉะนั้นรถประเทศไทยสร้างถนนอีก8เลนก็ไม่พอหรอกเพราะมันก็จะออกไปข้างๆกันอยู่เรื่อยทุกคนก็ต้องการขับเร็วๆไปแล้วก็ เนี่ยจะไปทั้งที่มันถึงเร็วกว่ากันมันก็ไม่นานเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรีบไปไหนกัน ที่จริงถนนนะมันน่าเราใช้ถนนร่วมกันมันน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบนท้องถนนเราน่าจะให้ เขาเรียกอะไรน่าจะให้เกียรติเพื่อนร่วมทางกับคนที่ใช้ถนนด้วยกันมากกว่าในการที่จะเห็นแก่ตัวหรือว่าทำตามใจตัวเอง แบบนั้นมันไม่ดีแล้วสุดท้ายสังคมมันก็จะไม่น่าอยู่สังคมมันก็จะมีแต่เรื่องแบบนี้อยู่ตลอด บางครั้งเนี่ยคือการแค่ปาดหน้ากันเนี่ยคุณไม่ต้องกดแตรยาวแบบนั้นก็ได้กดแตรยาวอย่างนั้นกดแตรยาวแบบนั้นมันเหมือนว่าคุณกำลังแบบด่าเขาด้วยคำที่หยาบคายมาก มันเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องดี มันยังไม่ได้ทันได้ชนคุณก็กดเบาๆให้เขากดทีนึงให้เขาเปิดเตือนให้เขารับรู้ว่าเฮ้ยคุณจะเข้าเลนมาแล้วนะ จะปาดเข้ามานะ ผมว่าเตือนแค่นั้นเขาก็ได้ยินแล้วแหละเขาไม่ได้หูหนวกนะ แต่ถ้าทำอย่างนั้นก็คือแบบมันเหมือนกับว่าเราอยากตั้งใจที่จะให้มัน เราตั้งใจที่อยากจะเอาชนะกันน่ะผมว่ามันไม่ดีโอเคคลิปนี้ไม่พูดเยอะแหละแต่เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์แหละก็ลองไปดูคลิปดูได้นะครับผมทำลิงก์ไว้ข้างล่างไปตามดูข่าวที่สำนักข่าวได้ น่าจะเป็นช่อง7ลองไปตามดูแล้วกันโอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปเดี๋ยวดูซิว่าผมจะไปเสือกเรื่องอะไรอีก โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ